สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำเต้าหู้หลอดทรงเครื่องกันค่ะ นี่ก็คือเต้าหู้หลอดนะคะ เราก็จะมาหั่นให้ดูนะคะ ว่าเต้าหู้หลอดหั่นยังไงค่ะ ไม่ใช่หั่นตรงท้ายเขาแบบนี้นะคะ เราจะหั่นตรงกลางค่ะ แล้วก็บีบเขาออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะหั่นเขาค่ะ ได้3ถึงครึ่งหลอดนะคะ จะได้ประมาณ 3-4 ก้อนค่ะ เอาสัก3ก้อนก็พอค่ะ พอเราหั่นเต้าหู้ไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตั้งน้ำมันเตรียมทอดค่ะ สาเหตุที่เราต้องทอดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเละนะคะ เราก็เลยต้องทอดค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาเละค่ะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็ใส่ไปเลยค่ะ พอทอดเขาไปได้สักพักหนึ่งนะคะ เราก็กลับเขาเลยค่ะ ค่อยๆกลับนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ทอดเขาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาเขาขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ ตอนทอดก็ระวังน้ำมันกระเด็นนะคะ หรือว่าถ้าใครกลัวน้ำมันกระเด็นนะคะ เราก็ชุบแป้งข้าวโพดได้ค่ะ สำหรับ เต้าหู้ไข่ที่เราเอาไปทอดนะคะถ้าเกิดจะไม่ ชุบแป้งนะคะเราก็ ต้อง นำเอาทิชชู่ค่ะมาซับก่อนนะคะให้ แห้งเลยค่ะเพื่อที่จะน้ำมันเขาจะได้ไม่กระเด็นค่ะต่อมาเราจะมาทำตัวหน้าของเขากันค่ะ อันนี้ก็คือน้ำมันที่เราใช้ทอดเมื่อกี้นะคะ เราก็เอาออกค่ะเหลือไว้แค่นิดเดียวค่ะ พอน้ำมันร้อนนะคะเราก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ พอกระเทียมเขาเริ่มเหลืองนะคะเราก็จะใส่ผักที่เขาสุกยากลงไปค่ะ แครอทนะคะแล้วก็เต้าหู้อ่อนค่ะ ตามด้วยหมูสับค่ะ พอหมูสุกนะคะเราก็จะปรุงรสค่ะ ก็ซอสหอยนางรมค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ก็ผักที่เหลือค่ะก็จะมีเห็ดหอมค่ะ พอน้ำเขาเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่แป้งข้าวโพดค่ะ แป้งข้าวโพดนะคะ เราเอาไปผสมน้ำแล้วค่ะ เราต้องรอให้น้ำเขาเดือดก่อนนะคะ ถ้าน้ำไม่เดือดอะค่ะ เราใส่แป้งไปแป้งเขาจะไม่ใสค่ะ การใส่นะคะก็คือใส่ทีละน้อยค่ะ แล้วก็คนค่ะ แล้วก็ดูความหนืดที่เราต้องการนะคะ นี่เขาก็หนืดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดเตาเลยค่ะ ถ้าเขาหนืดตามที่เราอยากได้นะคะ เราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะตักเขามาราดค่ะ ค่ะแค่นี้นะคะเต้าหู้ทรงเครื่องของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะสำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ